หลังจากที่พระเอกสามารถจับปีศาจมาได้ ซึ่งมันก็เป็นปีศาจที่พวกเขาได้ไปเจอในถ้ำก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับในด้านความแข็งแกร่งของมันก็เทียบเท่ากับผู้ฝึกตนเซียนอมตะระดับ5กันเลยทีเดียวแข็งแกร่งพอๆกับลู่เฉินในตอนนี้ จึงทำให้ทิงเฟิงและก็โจซือทั้งสองคนก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆนะครับสัตว์อสูรที่แข็งแกร่งขนาดนี้ ก็อยากจะลองทดสอบในความแข็งแกร่งและก็การโจมตีของพวกเขาดู ทั้งสองก็พยายามเข้าโจมตีพวกมันไป โจซือก็ใช้ยาของเขานะครับในการระเบิดมัน ทิงเฟิงก็ใช้พลังของเขาในการเข้าโจมตีมันไปแบบรัวแต่ถึงแม้พวกเขาจะโจมตีมันเข้าไปในรูปแบบไหน พลังสุดแข็งแกร่งของพวกเขาที่มีในตอนนี้ ไม่สามารถโจมตีระคายเคืองผิวหนังของพวกมันได้ ในด้านความแข็งแกร่งทางด้านการป้องกันของมัน ก็เรียกได้เลยว่าแข็งแกร่งมากๆนะครับผมสามารถรับการโจมตีทิงเฟิงแล้วก็โจซือได้แบบชิวๆถึงแม้ปีศาจตนนี้จะแข็งแกร่งสักแค่ไหน แต่มันก็ไม่ได้คลานามือพระเอกนะครับพระเอกเพียงแค่กระดิกนิ้วทีเดียวก็สามารถทำลายร่างกายมันได้แล้วเรียบร้อย ซึ่งพระเอกที่เห็นสีหน้าของลั่วเฉินก็ดูเหมือนว่าจะรู้จักกับปีศาจตนนี้มาก่อน พระเอกก็พยายามกับถามกับลั่วเฉินไป ว่าเจ้าเคยเห็นมันมาก่อนใช่ไหม แต่ลั่วเฉินก็พยายามปกปิดเรื่องราวทั้งหมดเอาไว้นะครับตอบปฏิเสธพระเอกไป ว่าตัวเขาก็เห็นปีศาจตนนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกัน แต่ถึงแม้พระเอกจะรับรู้นะครับว่าลั่วเฉินปกปิดความลับเอาไว้ ตัวเขานั้นก็ไม่ได้ถามต่อแต่อย่างใด สิ่งเดียวที่เขานั้นจะต้องทำในตอนนี้ คือบุกไปในรังของพวกปีศาจและดูให้เห็นกับตาว่าปีศาจพวกนั้นมันคือปีศาจอะไรกันแน่ โดยการเดินทางในครั้งนี้ พระเอกก็ได้เรียกแม่นางซ่านเหน่งไปด้วยนะครับ ตอนแรกลัวเฉินก็มีความดีใจแล้วนะครับว่าคงจะไม่ได้ไปกับพระเอกแน่ๆ แต่ในตอนนี้ก็ถูกพระเอกลากตัวไปด้วยเหมือนเดิม และหลังจากที่ทั้งสามมุ่งเดินทางมาถึงยังถ้ำปีศาจแล้ว ในตอนนี้ก็ได้มาเจอจนได้ มาเจอกับพวกปีศาจมากมายนะครับที่พุ่งเข้าโจมตีพวกเขามา ในด้านความแข็งแกร่งที่อยู่ในระดับเซียนขั้นที่5ถึงแม้ลัวเฉินจะสามารถโจมตีจัดการฆ่ามันได้ แต่ในจำนวนของมันที่มากกว่านี่ครับก็ทำให้ในตอนนี้ก็ตกอยู่ในที่มั่งลำบากแล้ว ก็เกือบจะถูกการโจมตีของพวกปีศาจพวกนี้ไป แต่ก็ยังดีที่พระเอกสามารถหยุดการโจมตีของพวกปีศาจพวกนั้นไปได้ ซึ่งพระเอกก็พอจะรู้ว่ารัวเฉินจะต้องรับรู้ความลับเกี่ยวกับพวกปีศาจพวกนี้แน่ๆก็เลยพยายามถามข้อมูลทั้งหมดไป ยอมบอกความจริงแก่พวกเรามาซะ ไม่งั้นข้าจะปล่อยให้ปีศาจตนนี้ จัดการฆ่าเจ้าทิ้งไปซะ ในตอนแรกก็ไม่อยากจะบอกกับเพกนะครับ สุดท้ายก็ยอมบอกความจริงกับเพกไปเหมือนกัน ที่จริงแล้วพวกปีศาจพวกนี้มีอายุราวๆนับ100,000 ปีที่แล้ว ก็ไม่รู้ว่าพวกมันได้ปรากฏตัวมายังไง ความแข็งแกร่งของพวกมันก็เรียกได้เลยว่าเทียบเท่ากับระดับเซียนอมตะขั้นที่ 5 แต่ในตอนที่มันได้เคยปรากฏมา จู่ๆมันก็ได้หายไป ไม่มีใครที่ได้เคยพบเคยเจอมันอีกต่อไปเลย ซึ่งพระเอกก็ไม่ได้มีความลับที่รู้จากรั่วเฉินเพียงแค่นี้นะครับ พระเอกก็พอจะรู้เลยว่ารั่วเฉินจะต้องปกปิดความลับบางสิ่งบางอย่างไว้แน่ เกี่ยวกับความลับพวกเซียนและมารที่เขาโจมตีนิกายเทียหลานของพวกเขา มันจะต้องเป็นผลมาจากลั่วเฉินผู้นี้แน่นอน สุดท้ายเซียนลั่วเฉินก็ต้องบอกความจริงกับพระเอกไป ว่าที่จริงแล้วเขาตอนที่อยู่ในอาณาจักรเบื้องบน ก็เคยเป็นโจรขโมยมาก่อนนะครับคอยขโมยเอาสมบัติที่มีค่าของนิกายใหญ่ต่างๆ และในปีนั้นเขาก็บังเอิญได้ไปขโมยสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดมา มันก็ทำให้พวกเหล่าเซียนและก็มารรวมตัวในการไล่ล่าจับตัวเขา แต่สุดท้ายพอรู้อีกทีสมบัติที่ตัวเขานั้นได้ขโมยมา มันเป็นเพียงแค่ของปลอมเท่านั้น และของจริง มันก็อยู่กับเจ้านิกายเทียนหลานของอาณาจักรเบื้องบน ก็คืออาจารย์พระเอกนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นเหตุผลหลักๆที่เหล่าเซียนและก็มารจากอาณาจักรเบื้องบน พยายามรวมตัวกันในการเข้าโจมตีนิกายเทียนหลาน แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ เจ้านิกายเทียนหลานอาณาจักรเบื้องบนแข็งแกร่งมากๆ แต่ถึงแม้พระเอกพอจะรู้ว่ารั่วเฉินยังมีความลับที่ซ่อนและก็ปิดบังเอาไว้อยู่ พระเอกก็ยังไม่ได้ถามไถ่ถามต่อไปนะครับ สิ่งที่เขานั้นต้องทำในตอนนี้ ก็คือหาความลับเกี่ยวกับพวกปีศาจอยู่ในถ้ำแห่งนี้นั่นเองนะครับ เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็ค่อยไปถามเอาในภายหลังกับรั่วเฉินก่อนที่ทั้ง3จะมุ่งเดินทางเข้าไปในถ้ำแห่งนี้ต่อในทันที แต่พอพวกเขาเข้ามาถึงเท่านั้นแหละครับผม ก็ได้มาเจอกับฝูงปีศาจมากมาย ที่รวมตัวกันอยู่ในสถานที่แห่งนี้ซานเนียงที่เห็นก็ถึงกับตกใจมากพอสมควร ถ้าเกิดว่าพวกปีศาจพวกนี้สามารถตื่นขึ้นได้ บุกเข้าโจมตีโลกมนุษย์ของพวกเขาแล้วล่ะก็ เกรงว่าโลกมนุษย์ของพวกเขาก็คงจะต้องถึงคราวล่มสลายอย่างแน่นอน เพราะแต่ละตัวของพวกปีศาจก็มีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับเซียนอมตะขั้นที่ 5 กันเลยทีเดียวนะครับ แต่มันก็ไม่ได้คลานามือพระเอกเหมือนกัน ในตอนนี้ปีศาจที่พยายามพุ่งเข้าโจมตีกลุ่มพระเอกมา พระเอกได้งัดเอาดาบของเขาทำการโจมตีฟันปีศาจพวกนั้นไป ก็เรียกได้เลยว่าพวกปีศาจถูกโจมตีจนเละเทะราบคาบตายกันหมดกันเลยทีเดียวในตอนนี้ หลังจากที่สามารถจัดการกับกลุ่มปีศาจพวกนี้ได้ พระเอกก็ได้มุ่งเดินทางเข้าไปต่อนะครับผม ซึ่งการที่พวกเขามุ่งเดินทางไปถึงยังด้านในแล้ว ก็ได้มาเจอกับประตูมากมายนะครับ เหมือนกับว่าเป็นทางเข้าทางออกของพวกปีศาจ แต่ก็ไม่รู้ถึงทางที่แท้จริงนะครับว่ามันอยู่เส้นทางไหน ในตอนนี้ซานเนียงและก็รั่วเฉินทั้งสองคนก็ได้แยกพลังจิตของพวกเขาในการเข้าไปสำรวจในช่องทางต่างๆนะครับ จนท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็สามารถสำรวจหาเส้นทางที่แท้จริงได้ก็พยายามที่มุ่งเดินทางเข้าไปต่อไป แต่ทว่าก็ยังไม่สามารถมุ่งเดินทางเข้าไปได้นะครับ ในตอนนี้มันก็จะมีราชาปีศาจเป็นราชาปีศาจที่คอยควบคุมปีศาจทั้งหมดที่อยู่ที่นี่ มันก็ได้มุ่งเดินทางมาถึงยังสถานที่แห่งนี้แล้วนะครับ จึงทำให้ลัวเฉินและก็ซานเหนียง หลังจากที่เห็นความแข็งแกร่งออร่าพลังที่ปีศาจตัวนี้ปลดปล่อยออกมา ทั้งสองได้รับรู้ได้เลย ไม่สามารถเอาชนะมันได้แน่ๆแต่มันก็ไม่ใช่นะครับผมพระเอกสามารถเอาชนะมันได้ง่ายๆเพียงแค่พระเอกได้นำเอาดาบของเขาออกมาจะเป็นดาบของพี่ชายของเขานั่นเอง ชักออกมาเพียงแค่วางอยู่ตรงหน้าของปีศาจกลุ่มนี้ ก็ทำให้พวกมันก็ถึงกับยอมจำนนก้มลงกราบพระเอกกันเลยทีเดียวนะครับผมในตอนนี้ก็ทำให้ซานเหนียงและก็ลั่วเฉินก็ถึงกับตกใจมากพอสมควร ถึงแม้ซานเหนียงจะไม่สามารถรับรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมปีศาจพวกนี้ถึงยอมจำนนต่อบรรพบุรุษของเธอได้ แต่ลัวเฉินก็รู้ได้เลยว่า ดาบเล่มนี้เป็นดาบของหัวปู้ฝาน เขานั้นก็รู้ได้เลยว่าหัวปู้ฝานจะต้องมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับพวกปีศาจพวกนี้แน่นอนนะครับ ในตอนนี้พระเอกก็ได้ส่งกระแสจิตเข้าไปในพวกปีศาจพวกนี้ เพื่อให้มันนำทางไปยังหัวหน้าใหญ่ของพวกมันนั่นเองนะครับ ในตอนนี้มันก็ทำตามสิ่งที่พระเอกต้องการ พากลุ่มพระเอกมุ่งเดินทางไปยังสถานที่แห่งนั้นในทันที และหลังจากที่ทั้งสามมุ่งเดินทางตามปีศาจพวกนี้มาแล้ว ก็ได้มาปรากฏอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่ง สถานที่แห่งนี้มีออร่าพลังคล้ายๆ กับอาณาจักรเบื้องบนที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยเฉพาะนะครับ แถมพลังที่อยู่ที่นี่ก็ยังสามารถดูดซับปรับแต่งเข้าไปสู่ในร่างกายของแม่นางซานเหนียงทำให้เธอแข็งแกร่งได้ขึ้นอีกด้วย และสิ่งที่พวกเขานั้นได้มาเจอนะครับ ก็ดูเหมือนว่ามันจะเป็นก้อนพลังขนาดใหญ่ที่อยู่ที่นี่อีกด้วย มีพลังจิตที่แข็งแกร่งมากๆ น่าจะเป็นจุดศูนย์กลางของสถานที่แห่งนี้แน่นอนเลยครับ พระเอกที่เห็นสมบัติทรัพยากรอะไรต่างๆ ที่อยู่ในสถานที่นี้ ก็ได้ทำการเรียกเหล่าลูกศิษย์ของเขามาที่นี่เลยนะครับ เพื่อทำการเก็บเอาสมุนไพรกลับไปที่นิกายเทียนหลังของพวกเขานั่นเอง หลังจากนั้นพระเอกก็ได้มุ่งเดินทางเข้าไปในก้อนพลังสีแดงนี้ในทันที หลังจากที่พระเอกมุ่งเดินทางเข้ามาถึงเท่านั้นแหละครับ สิ่งที่เขานั้นได้มาเจอ ก็ดันเป็นพี่ชายของเขาซะงั้นเลยนะครับ เป็นศิษย์พี่หัวปู้ฝานนั่นเอง แถมเมื่อศิษย์พี่หัวปู้ฝานที่ได้มาเจอพระเอกแล้ว ตัวเขาก็พยายามที่จะพูดดีกับพระเอกนะครับ เพื่อปกปิดเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น พยายามที่จะชวนพระเอกคุยไปในเรื่องอื่นๆแทนนะครับ แต่พระเอกก็ไม่ได้สบอารมณ์กับพี่ชายของเขาเลยแม้แต่น้อย ในตอนนี้พระเอกก็มีเรื่องมากมายที่อยากจะถามพี่ชายของเขา เกี่ยวกับเรื่องอาจารย์ของเขา คิดที่จะทำอะไรกันแน่ จนท้ายที่สุดแล้วพี่ชายของเขาก็ยอมจะบอกความจริงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในตลอดระยะเวลา100,000 ปีที่ผ่านมานี้ มันเป็นฝีมือของอาจารย์ของพวกเขาที่คอยทำเรื่องอะไรต่างๆขึ้น เนื่องโดยที่อาจารย์ก็แก่เกินไปแล้ว พร้อมที่จะวางมือจากโลกเบื้องบน เลยอยากจะทางสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในโลกมนุษย์แห่งนี้ เพื่อเป็นประสบการณ์ให้กับพระเอกในการครอบครองดินแดนสวรรค์ยังโลกบนแทนเขานั่นเองนะครับซึ่งศิษย์พี่หัวปู้ฝานเขาก็พอจะรู้เรื่องราวคร่าวๆแค่นี้เท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเหตุผลที่แท้จริงอาจารย์ของเขา เขาก็ไม่สามารถรับรู้ในจุดๆนั้นได้ รู้เพียงแค่นี้นะครับก็ได้บอกกล่าวกับพระเอกไป ในตอนนี้ก็ได้กล่าวขอโทษกับพระเอกว่าปล่อยให้พระเอกนั้นอยู่อย่างสันโดษมาตลอดระยะเวลาแสนปีที่ผ่านมานี้ ก่อนที่เขาจะได้มอบคริสตัลชิ้นสุดท้าย ส่งมอบให้กับพระเอกไป เป็นกุญแจสำคัญในการเปิดเส้นทางไปยังโลกเบื้องบนนั่นเองนะครับหลังจากที่พระเอกได้สมบัติครบทั้ง 9 ชิ้น ก็ได้ทำการรวบรวมคริสตัลทั้ง 9 ชิ้น ให้เป็นหนึ่งเดียวกันในทันทีนะครับก็จะเป็นปรากฏเป็นสมบัติชิ้นหนึ่งมา เป็นสมบัติที่จะสามารถเปิดเส้นทางขึ้นไปยังโลกเบื้องบนได้นั่นเอง ก่อนที่พระเอกจะได้พาทุกคนกลับไปยังนิกายเทียนหลางในทันทีแต่เมื่อศิษย์พี่หัวปู้ฝานที่ได้มาเห็นเหล่าศิษย์ของนิกายเทียนหลานที่ดูคึกคืนมากๆนะครับก่อนหน้านี้ก็คิดว่าพระเอกจะอยู่อย่างสันโดษแต่พอได้มาเจอกับสถานการณ์จริงๆนะครับก็มีความคิดที่เปลี่ยนไป ศิษย์น้องของเขามีความสุขมากกว่าที่เขาคิดไว้จริงๆ เป็นตัวเขาเองซะงั้นนะครับอยู่อย่างสันโดษในตลอดระยะเวลา 10,000 ปีก่อนหน้านี้ที่ถูกอาจารย์ส่งมายังโลกเบื้องล่าง แถมเมื่อศิษย์พี่หัวปู้ฝานได้มาเจอกับลั่วเฉินแล้ว ตัวเขานั้นก็ดูเหมือนว่าจะรู้จักหัวเฉินเป็นการดีมากๆเลยครับผมพุ่งเข้าไปในการเข้าโจมตีลั่วเฉินก่อนเลย เหตุผลที่ศิษย์พี่หัวปู้ฝานได้ทำการเข้าโจมตีลั่วเฉินก็เนื่องด้วยที่ในตอนที่อยู่ในอาณาจักรบนลั่วเฉินก็เคยเป็นคนที่อยู่ในนิกายเทียนหลันของพวกเขานั่นแหละครับผม แต่ท่านเป็นโจรขโมยนะครับ คอยขโมยสมบัติผู้อื่น จนทำให้ถูกไล่ออกจากนิกายเทียนหลาดไป แต่ตอนนี้ก็คิดจะทำการโจมตีเล่นงานสั่งสอนนะครับ แต่เมื่อมาเห็นศิษย์น้องต่างๆ มีสายตาที่แบบคอยมองเขาอยู่ เขาก็ไม่อยากสูญเสียภาพลักษณ์ที่ดีของศิษย์พี่ใหญ่นะครับ จึงทำให้ก็เลยแบบยอมวางมือลงไปนะฮะ และก็ได้ทำการแอคหล่อโชว์ศิษย์น้องไปอีกหนึ่ง step นะครับ ก่อนที่พระเอกจะได้แนะนำตัวให้กับทุกคนได้รู้ว่าคนคนนี้ก็จะเป็นศิษย์พี่ของเขา มีนามว่าหัวปู้ฝานะครับ ทุกคนก็ต้องรีบกล่าวเคารพคารวะท่านอาจารย์ลุงไป หลังจากที่พระเอกสามารถรวบรวมตาประทับได้ครบแล้วเรียบร้อย ในตอนนี้พระเอกก็ได้เรียกเหล่ามารและก็เซียนทุกคนมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ เพื่อทำการเปิดเส้นทางขึ้นไปยังอาณาจักรเบื้องบนนั่นเอง แต่ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ EP นี้ EP ที่ 73 นะครับทุกคนสำหรับ EP หน้าคลิปหน้าตอนล่าสุดมาเดี๋ยวรีบแปลทุกคนได้ลงเลยแล้วกันนะครับ เรื่องนี้ผมก็อาจจะแบบ 3-4 ตอนผมจะลงคลิปหนึ่งนะครับเพื่อให้คลิปมันดูยาวๆหน่อยนะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันก่อนเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย